ขออนุญาตท่านจะต้องพิจารณาด้วยภูมิปัญญาของตัวท่านเองก่อนเสมอ เพราะว่าตัวกับผมเองไม่ได้มีความรู้ในทางธรรมะอะไรมากมาย แต่ว่าหลักข้อสำคัญมีอยู่8ประการ สำหรับผู้ที่สนใจศึกษาปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ จะรู้ว่าพระองค์ทรงตรัสสอน8ประการนี้คือหนทางความพ้นทุกข์อย่างแท้จริง และพระองค์ทรงตรัสเป็นนัยยะสำคัญว่าถ้าเราปฏิบัติตามมรรคมีองค์8หรือธรรมะ8ประการเนี่ย โลกจะไม่ว่างจากพระอรหันต์กับผมขออนุญาต ยกพุทธพจน์หรือสิ่งที่พระองค์ทรงตรัสรองรับ คือตรัสคำสอนรองรับว่าถ้าการเป็นนัยยะว่าถ้าใครปฏิบัติตามมรรคมีองค์8ครบทั้ง8ข้อเนี่ย ผู้นั้นจะเป็นผู้ถึงความเป็นอรหันตผลหรือพ้นทุกข์ได้โดยสิ้นเชิง แต่ความพ้นทุกข์นี่ผู้ทรงบัญญัติแสดงถึงสี่ลักษณะบุคคลก็คืออริยบุคคลนี่มีสี่ระดับ ก็คือความเป็นโสดาบันและสกทาคามีและอนาคามีและอรหันตผล อริยบุคคลสี่ระดับเนี่ยเมื่อระดับต้นๆความทุกข์ก็เบาบางลงตามลำดับ เมื่อได้สูงขึ้นไปตามลำดับความทุกข์ก็จะมีน้อยลงตามลำดับ จนสุดท้ายถึงความเป็นอรหันตผลก็หมดความทุกข์โดยสิ้นเชิงก็คือว่าออกจากวัฏวนแห่งการเกิดคือไม่กลับมามีความทุกข์ได้อีกต่อไปนั่นเองขออนุญาตยกพุทธพจน์ดังนี้ว่าที่พระองค์ทรงตรัสกับสุภัททะ สุภัททะในธรรมวินัยใดไม่มีอริยมรรคมีองค์8สมณะที่หนึ่งพระโสดาบันก็หาไม่ได้ในธรรมวินัยนั้น แม้สมณะที่สองพระสกทาคามีก็หาไม่ได้ แม้สมณะที่สามพระอนาคามีก็หาไม่ได้ แม้สมณะที่สี่พระอรหันต์ก็หาไม่ได้ในธรรมวินัยนั้น สุภัททะในธรรมวินัยนี้แลมีอริยมรรคมีองค์8สมณะที่หนึ่งพระโสดาบันก็หาได้ในธรรมวินัยนี้ แม้สมณะที่สองพระสกทาคามีก็หาได้ แม้สมณะที่สามพระอนาคามีก็หาได้ แม้สมณะที่สี่พระอรหันต์ก็หาได้ในธรรมวินัยนี้ สุภัททะถ้าภิกษุทั้งหลายเหล่านี้จะพึงอยู่โดยชอบไซโลกก็จะไม่ว่างจากพระอรหันต์ทั้งหลายแล นี่พระองค์ทรงเป็นคำที่พระองค์ทรงตรัสเองก็คือว่ามีนัยยะถึงการที่เราปฏิบัติตามมรรคมีองค์แปด เราจะพ้นทุกข์หรือถึงความเป็นอรหันตผลได้ในปัจจุบันหรือในชาตินี้ได้เลย คือโลกจะไม่ว่างจากพระอรหันต์ทั้งหลาย แต่การปฏิบัติ มรรคมีองค์แปดเนี่ย สรุปใจความก็คือว่าก็คือสติปัฏฐานสี่นั่นเอง ความชัดเจนของอริยมรรคมีองค์แปดอริยมรรคมีองค์แปดพระองค์ทรงตรัสเป็นหัวข้อใหญ่ แต่ความละเอียดก็คือสติปัฏฐานสูตรนั่นเอง การปฏิบัติต้องไปปฏิบัติตามสติปัฏฐานสูตร เพื่อจะนำไปสู่การถึงความเป็นอรหันต์ นัยธรรมนี้ย่อมแสดงถึงว่าไม่มีศาสนาอื่นใดในโลก ที่มีคำสอนแบบพุทธองค์ก็คือคำสอน อริยมรรคมีองค์แปดเนี่ยก็คือว่าทั้งอริยมรรคมีองค์แปดนะไม่ใช่อย่างใดอย่างหนึ่ง คำสอนที่แตกต่างจากศาสนาอื่นเนี่ยก็คือเรื่องของ ความระลึกชอบก็คือพิจารณากายในกายพิจารณาเวทนาพิจารณาธรรมในธรรมพิจารณาจิตในจิตเนี่ย ไม่มีในศาสนาอื่นนะ สมาธิอาจจะมีในศาสนาอื่นแต่ความมุ่งหมายต่างกันแต่ความมุ่งหมายต่างกัน ความแตกต่างกันนี้จึงไม่ใช่เป็นของศาสนาอื่น ศาสนาพุทธมีความมุ่งหมายเพื่อปฏิบัติสมาธิ เพื่อนำไปสู่ การปฏิบัติ การระลึกชอบก็คือสติ สัมมาสตินั่นเองก็คือการพิจารณากายพิจารณา เวทนาในเวทนาพิจารณาจิตในจิตธรรมในธรรมซึ่งไม่มีศาสนาใดสอน นี่แหละความแตกต่างศาสนาอื่นจึงไม่มีอริยบุคคล การที่พระองค์ทรงบัญญัติอริยบุคคลขึ้นมาเนี่ยเพื่อความพ้นทุกข์ไปตามลำดับนั่นเอง ผลของความเป็นอริยบุคคลพระองค์ทรงแสดงถึงผลของความเป็นอริยะนั้น ว่าท่านละสิ่งใดได้เมื่อท่านละเหตุแห่งทุกข์ทุกข์นั้นจะไม่มีแก่อริยบุคคลในชั้นนั้นๆจนไปถึงความเป็นอรหันตผล ขอท่านทั้งหลายจงแยบคายและพิจารณาจะเห็นหลักในการปฏิบัติ เพื่อความเป็นพระอรหันตผลที่พระองค์ทรงแสดง หากผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยท่านทั้งหลายด้วยครับ